โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Master แปดสิบเก้า ตัวร้ายของ Server Thailand หรือว่า ไอ ดี เนตรนารีหมู่ ห้า ตัวร้ายของ KORNSUS นั่นเองนะครับผมทุกคนผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะก็คือ ไอ ดี นี้ผมจะทำการเล่นเป็น collabo Ranger ล้วนๆตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจนกว่าจะพิชิตลีกตำนานได้เลยนะครับผมทุกคนแล้วในวันนี้จังหวะมันเหมาะสมมากพอดีกับการที่ collabo Ranger collabo ใหม่มันเข้ามานะและ collabo นี้เป็น collabo ที่อยู่กับเรานานมากที่สุดนะครับผมทุกคนถึง สามสิบสี่ วันนะก็เป็นทางด้าน collabo มหาศึกคนชนเทพซีซั่นสองนะแล้ว Ranger ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเลยนะก็เป็นทางด้านผู้เป็นอิสระที่สุดในสวรรค์ชากะหรือว่าสักยมุนีนั่นเองนะผมทุกคนก็คือ Ranger ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Ranger ที่ใครก็ต่างต้องรอคอยมันนะเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถของมันเลยละกันนะผมทุกคนก็คือ Ranger ตัวนี้สามารถสร้าง barrier ในพื้นที่ได้ถึง ห้า วินะครับผมทุกคนแล้วก็ยังเพิ่มพลังชีวิตถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบต่อเนื่องของพรรคพวกอีก ห้า วินะแล้วส่วน skill ต่อไปของมันนะผมทุกคนเป็นการสร้างความเสียหายถึง สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะและยังยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ยังเปลี่ยนศัตรูธาตุแสงให้กลายเป็นไร้ธาตุนะในตอนนี้หลายคนก็น่าจะรู้ดีนะว่า Ranger ธาตุแสงเนี่ยมัน โอ พี ขนาดไหนแล้ว Ranger ตัวนี้มันมาแล้วมันจะช่วยในการฆ่าธาตุแสงด้วยนะครับผมทุกคน Ranger ตัวนี้มันมีความสามารถ hyper ในการลอบสังหารนะเมื่อเราเรียก Ranger ตัวนี้ออกมาใช่ไหมมันจะมียมทูตออกมานะผมทุกคนแล้วจะทำให้ Ranger ฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวตายห่าทันทีเลยนะผมทุกคนคือไม่ต้องออกแรงก็ฆ่าได้สมแล้วนะผมทุกคนที่เป็นสักยมุนีนะแล้วในตอนนี้ความสามารถร่างเก้าดาวของ Ranger ตัวนี้ผมจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้เป็น last attack หรือว่าการโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาส่องค่าพลังของ Ranger ตัวนี้ก่อนเลยละกันนะ ระยะโจมตีเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบ เท่านั้นนะครับผมทุกคนคือเอาง่ายๆนะจุดยืนของมันเนี่ยใกล้เคียงกับบอสจระเข้มากๆเลยนะแต่ว่าแค่ร่างเริ่มต้นเนี่ยแล่ปลาไปถึง สองพันสามสิบ แล้วนะครับผมทุกคนผมจะยังไม่สรุป Ranger ตัวนี้ในตอนนี้นะจนกว่าผมจะได้เล่นมันนะผมทุกคนเพราะว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยแลดูทรงเป็นตัวอวยแล้วมันน่าจะโหดมากๆอยู่นะแล้ว Ranger ตัวต่อไปที่ผมโคตรชอบนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านแจ็คเดอะริปเปอร์นะ Ranger ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Ranger ที่ผมมองว่าในการ์ตูนแม่งเล่ห์เหลี่ยมโคตรเชิงโคตรหนา Ranger แม่งโคตรพลิ้วไหวนะผมทุกคนและความสามารถของมันเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดีนะยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูและยังสร้างความเสียหายถึง สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะและยังสร้างความเสียหายถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุกวินาทีนะผมทุกคนโอ้โห damage พิษแม่งโคตรแรงอ่ะและยังขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของพรรคพวกอีก ห้า วิด้วยนะผมทุกคนก็คือฮิวไม่ขึ้นนั่นเองนะแล้วส่วนความสามารถต่อไปของมันก็เป็นการ เพิ่มอัตราการหลบทักษะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการต้านทักษะอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคนก็คือ Ranger ตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยนะโดน skill ได้ยากขึ้นแล้วถ้าเกิดโดน skill ก็จะทำให้เราเนี่ยนะโดน skill เบาลงเยอะเลยนะ Ranger ตัวนี้ผมบอกเลยเป็นตัว buff ที่แม่งเจ๋งอีกหนึ่งตัวนะ และความสามารถของมันเนี่ยก็เป็นการลอบสังหารเมื่อออกปฏิบัติการเหมือนกันนะผมทุกคนผมบอกเลยว่าความสามารถนี้ในอนาคตเนี่ยยังไงมันก็เป็นความสามารถทีเด็ดแน่นอนนะคือมันฆ่าได้แน่นอนเลย Ranger บางตัวแม่งของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาใส่ skill แบบผิวไหวหลบหลีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกคนแต่ว่าพอเจอความสามารถนี้โดนทีเดียวดิ้นนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูระยะยืนของ Ranger ตัวนี้ก่อนเลยละกันนะสองร้อยแปดสิบนะครับผมทุกคนโอเคและส่วนความสามารถเก้าดาวที่ผมแนะนำเป็น last attack เหมือนเดิมนะผมทุกคนแล้ว Ranger ตัวต่อไปนะก็เป็นทางด้านพาซิวานะผมทุกคนเป็นนักเลงสวรรค์อันดับหนึ่งพาซิวานะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถเลยละกันยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะและยังสร้างความเสียหายถึง สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะทำให้ศัตรูเนี่ยชะงักอีกสี่วิด้วยนะครับผมทุกคนแล้วส่วนความสามารถต่อไปของมันเป็นการเพิ่มพลังโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตรา critical อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะและส่วนความสามารถเอ่อ hyper ของมันเนี่ยเป็นการสร้างร่างโคลนนะเป็นการเรียกเบิ้ลนะของพาซิวานะผมทุกคนแล้ว Ranger ตัวต่อไปนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านเฮลเคสนะผมทุกคน Ranger ตัวนี้มีความสามารถในการสร้างความเสียหายถึง สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะโจมตีเนี่ยทำให้ตูเนี่ยกระเด็นถอยหลังด้วยนะผมทุกคนแล้วก็ยังลดอัตราการหลบทักษะของตูลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Ranger ตัวนี้ผมมองว่า skill โจมตีของมันก็งั้นๆนะผมทุกคนแล้วก็ยังเพิ่มพลังโจมตีอีก สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกคนแล้วก็ยังฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะก็คือทำให้เราเนี่ยนะอึดขึ้นมากๆแล้วก็ยังวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ฮิวรัวๆด้วยนะแล้วความสามารถ แปด ดาว hyper เนี่ยของ Ranger ตัวนี้เป็นการสร้างร่างโคลนนะผมทุกคนก็คือเราเรียกหนึ่งครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะออกมาถึงสองตัวในการเรียกครั้งเดียวนะ โดยรวมนะผมทุกคนความสามารถของ collabo Ranger ในรอบนี้แม่งมาแลดูแบบดีให้มาดีทุกตัวนะผมทุกคนอ่านแล้วก็ส่วนความสามารถของเกียร์แปดดาวในรอบนี้นะเป็นเกียร์สายป้องกันนะผมทุกคนก็คือให้พลังชีวิตต้าน skill ลดแร่โอ้โหความสามารถนี่คือ basic เลยนะเป็นเป็นความสามารถของเกียร์แปดดาวที่ยังไงผมก็ต้องเก็บเอาไว้อยู่แล้วนะผมทุกคนเพราะว่ามันจะทำให้ผมเนี่ยไปถึงจุดสูงสุดได้สำหรับทางด้าน ไอ ดี Collabo Ranger ล้วนๆนะ แล้วในตอนนี้ Ranger ที่จะถูกปลดออกของผมก็จะเป็นทางด้านริมูรูนะผมทุกคนผมเนี่ยนะจะเอาทางด้านบุดด้ามาแทนนะผมทุกคนถ้าไม่ได้เป็นบุดด้าก็ขอเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ละกันแล้วในตอนนี้ผมได้ทำการเตรียม ruby มาทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ruby นะก็คือผมเนี่ยได้ทำการเติมแพ็คแจ้งเกิดให้กับ ไอ ดี ของผมเองนะเติมไปทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ruby ในระบบ iOS นะผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอทำการใช้การ์ดกาชาที่ผมสะสมมา สองสาม เดือนเนี่ยลุยก่อนเลยละกันนะผมทุกคนสะสมมานานมันคันมือจัดๆเลยนะขอลุยหน่อยละกันถ้าเกิดเปิดได้ในการ์ดกาชาเนี่ยผม โอ้โห เกมเอา Ranger ใส่เข้าไปในตู้กาชาแล้วอ่ะ โอเคครับคือถ้าเกิดสมมติผมใช้การ์ดกาชาเปิดได้หนึ่งใน Ranger ของ collabo ในรอบนี้เนี่ยมันช่วยเพิ่มความมั่นใจได้จริงๆนะอันนี้พูดกันตามตรงเลยนะผมทุกคนคืออย่างน้อยเนี่ยกูรู้แล้วแม่งเอาตัวใส่เข้าไปในตู้กาชาแล้วนะครับผมทุกคนแล้วเหลืออีกสามร้อยสิบใบอย่างงี้ผมบอกเลยนะผมทุกคนว่าคู่เทพเราก็อาจจะมีลุ้นกับเขาก็ได้นะผมทุกคนแต่ใจจริงขอเหอะสักยมุนีมาหน่อยให้กรมันกรีดให้กรมันเกิดนะผมทุกคนแล้วเก็บ ruby สองพันหนึ่งร้อย เอาไว้เปิดเกียร์นะบอกเลยว่าเท่แน่นอน collabo นี้ เปิด โอ้โหหนักโตขึ้นก็หวังว่าทางบ้านหลายคนนะที่สะสมการ์ดกาชามาเพื่อการนี้แล้วก็ตัดภาพมาตอนที่ผมเนี่ยนะเปิดกาชาไปจนใกล้จะหมดการ์ดแล้วนะครับผมทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยคนบุกถล่มเปิดตู้กาชานี้กันเยอะมากเว้ยแล้วตู้กาชาหมุนนานมากผมก็เลยไม่อยากให้ทางบ้านเนี่ยต้องมานั่งรอตู้กาชาหมุนนะผมก็เลยทำการกดข้ามมาเลยนะผมทุกคนคือ มันเกลือมากๆหลังจากได้พระศิวะตัวเดียวคือมันเกมเนี่ยส่งพระศิวะมาซื้อใจไอ้ก่อนนะและหลังจากนั้นก็คือมันเล่นงานผมยับเลยนะตอนนี้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ruby ของผมจะเฉิดฉายนะครับผมทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์ในตอนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางด้านช่องก่อนสุดนะผมจะทำการเช็ค rate drop ให้กับทางบ้านเองนะครับผมทุกคนว่าตู้นี้มันดีขนาดไหนนะเปิด ก็เรียบร้อยนะครับผมทุกคนถ้าทุกคนเห็นเงาชมพูใส่หมวกคุณจำไว้เลยนะว่าวงการเกมได้ทำการเล่นงานคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห เฮ้ย เกินโอ้โหรู้เรื่องเลยนะผมทุกคนอาจใครได้ Ranger เซตนี้ไปในสามร้อย ruby ผมบอกเลยว่ากำหมัดกันแทบทุกคนน่ะโอเคครับเดี๋ยวเราก็ขอทำการลุยต่อเลยละกันนะผมทุกคน มา โอเค Red Cap นะผมทุกคนโอ้โหเพื่อนไม่เอาดิอุพัสศิวะอีกแล้วก็เข้าเนื้อนะผมทุกคนตอนนี้นะ คือพัสศิวะเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเป้งในรอบนี้นะผมทุกคนแล้วผมดันได้มาสองตัวตอนนี้ โอ้เอ็ดเวิร์ดอีกแล้วโอเคแวมไพร์เมอรี่เอ้ย โอเคครับเป็นมิตรภาพถ่ายรูปไว้หนึ่งดอกนะผมทุกคนเอาไว้ดูก็ในจังหวะนี้นะผมทุกคนไอกรมันรันดีพอตัวแหละอ่ะเดี๋ยวเราก็ทำการลุยต่อเลยละกันนะผมทุกคนก็ ชิลแล้วนะในตอนนี้ขอแค่แจ็คเดอะริปเปอร์มาก็จะจบ job แล้วนะครับผมทุกคนโอเคอลิสขาล็อกโอ้โหปืนยิงเงินหัวขโมยกับตันก็โดนไปอีกหนึ่งครั้งนะผมทุกคนตอนนี้เหลืออีกเก้าร้อย ruby มา ต่อ อู้ เชี่ย เอาเรื่องจัด เรียบร้อยครับ แต่มันซ้ำไงประเด็นน่ะ โอเคเราก็ได้ Ranger ตัวชากะมาถึงสองตัวแล้วนะครับผมทุกคนในตอนนี้นะ อ่าในงบ สองพันหนึ่งร้อย ruby หรือว่าแพ็คแจ้งเกิดของทางเพจ KORNSUS ของเรานะผมทุกคนผมบอกเลยว่าแพ็คนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆ คือส่วนมากคนที่เขาต้องการตัวเทพๆของ collabo หรือว่าต้องการตัวเทพของอะไรก็ตามนะผมทุกคนเขาเติมแพ็คนี้เขามีโอกาสได้สูงที่สุดเลยนะเพราะว่ามันไปถึงกล่องการันตีกล่องแรกนะผมทุกคนไอ้กล่องการันตีกล่องสุดท้ายเนี่ย เก้าพัน ruby ผมไม่อยากให้ใครไปถึงจริงๆนะเพราะมันแพงเกินไปอาจได้เฮราเคสมาอีกหนึ่งตัวนะ ก็ถือว่าไปได้ดีเลยนะผมทุกคนแล้วในกล่องการันตีไม่ต้องถามนะผมทุกคนว่าผมต้องการตัวอะไรไอ้หมวกแดงๆแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยมันคือมันต้องมาแล้วนะผมทุกคนในตอนนี้นะอ่ะก็คือเปิดไปครบเจ็ดครั้งพอดีนะผมทุกคนได้เวลาลุ้นแล้วในตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะรอกล่องกระโดดสัก สองสาม ครั้งน่าจะเป็นเรื่องดีเลยนะผมทุกคนกระโดดอีก โดดโอเคครับโดดแล้วเปิด โอ้โหเพื่อน แม่งซ้ำว่ะก็เข้าเนื้อไปนะครับผมทุกคนแล้วสำหรับใครที่อยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คหรือสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ไอ ดี ก็คือในตอนนี้ทางเพจ KORNSUS ของผมเปิดให้บริการเรื่องนั้นนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันนะเดี๋ยวเรารอดูรีวิวชากะต่อได้เลยนะผมทุกคน